สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ลู่อี้ชินนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งจากสาขาชิงหลัวของโรงเรียนซือไหลเคอร์ อายุ สิบสาม ปี วิญญาณยุทธการต่อสู้นาฬิกา ความแข็งแกร่ง ยี่สิบแปด ความคล่องตัว สามสิบเอ็ด รูปร่าง สามสิบสาม พลังจิต สี่สิบเจ็ด บวกสิบ การโจมตี สี่สิบสี่ การป้องกัน สามสิบเก้า คุณสมบัติพื้นฐานที่ต้องได้รับการจัดสรรศูนย์ พื้นที่โรคโต้หลัว ไม่มี ทักษะเพิ่มเติมทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณบวกสิบ ทักษะเพิ่มเติมความคล่องตัว ความเร่งรีบ เพิ่มความเร็วทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผล ยี่สิบ วินาที และการชาร์จพลังใช้เวลา สิบ นาที เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็อดตกตะลึงไม่ได้ แบบนี้จะดีไหม ลู่อี้ชินไขว้แขนไว้บนหน้าอกของเขาทันทีและมองไปที่หัวจานจีด้วยความประหลาดใจ ผู้นำทีมทำไมต้องเป็นข้า ข้าไม่มีความลับอีกต่อไปแล้ว เมื่อมองไปที่คุณสมบัติของลู่อี้ชิน ดวงตาของหัวจานจีก็เป็นประกายขึ้น ลู่อี้ชินมีความก้าวหน้าอย่างมาก ความแข็งแกร่งทางจิตของเขานั้นใกล้จะถึงระดับ ห้าสิบ แล้วและด้วยการเพิ่มของทักษะความอดทนทางจิตใจ มันก็สูงถึง ห้าสิบเจ็ด แต้มเลยทีเดียว คะแนนของคุณสมบัติของลู่อี้ชิน มักจะอยู่ที่ด้านล่างสุดของทีมเสมอ ซึ่งหมายความว่าความแข็งแกร่งของทุกคนเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญ หลังจากประหลาดใจลู่อี้ชิน ก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างรวดเร็ว ผู้นำทีมดูสิ รัศมีความเหนือกว่าและการต้านทานของข้า มันน่าทึ่งมากไม่ใช่เหรอ ทั้งสองอย่างเป็นเพราะคุณสมบัติพิเศษ และโชคของข้าก็ไม่เลวเช่นกัน ถ้าไม่มีเจ้า ข้าอาจจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด ในทีมน้ำเงินครามของเราก็ได้ หัวจารย์จีพยักหน้า ทักษะทั้งสองนี้ทรงพลังจริงๆ โดยเฉพาะสำหรับสถาปนิกการต่อสู้ประเภทควบคุมเช่น ลู่อี้ชินถือเป็นวิธีการป้องกันตัวเองที่ดีเยี่ยม หัวจานจีไม่ได้มองดูคุณลักษณะของคนอื่นอีกเลย ไปกันเถอะ ไปทำภารกิจของทีมกันเถอะ เมื่อมาถึงสถานที่ที่เขารับภารกิจทีมครั้งล่าสุดหัวจานจีก็เดินเข้ามาและพูดกับเจ้าหน้าที่ว่าสวัสดี เรามารับภารกิจทีม เจ้าหน้าที่พยักหน้าชี้นิ้ว แล้วข้อมูลเกี่ยวกับทีมเงินครามก็ปรากฏขึ้นทันที ตอนนี้พวกเจ้าเป็นทีมระดับสามแล้ว ทีมระดับสีขาว เมื่อพวกเจ้ายอมรับภารกิจ พวกเจ้าจะได้รับภารกิจที่สอดคล้องกับระดับทีมของพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นทีมระดับสามเพียงทีมเดียวในตอนนี้ แต่พวกเจ้าเคยผ่านภารกิจมาเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นภารกิจส่วนบุคคล หรือภารกิจแบบทีม ก็มีกลไกการป้องกันสำหรับสามครั้งแรก ซึ่งจะควบคุมความยากได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้น ตอนนี้พวกเจ้าสามารถเลือกได้ว่าพวกเจ้าต้องการยอมรับภารกิจทีมที่สองตามกลไกการป้องกันหรือยอมรับภารกิจตามทีมระดับสีขาว ซึ่งเป็นระดับสามของพวกเจ้า หัวอาจารย์จีถามว่า นอกเหนือจากระดับความยากที่ต่างกันแล้ว ยังมีรางวัลที่แตกต่างกันหรือไม่ เจ้าหน้าที่พยักหน้าและกล่าวว่าแน่นอน หลังจากออกจากการคุ้มครองสามครั้งแล้ว ถือว่าเป็นภารกิจทางการ ความยากจะเพิ่มขึ้นและรางวัลจะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติตัวอย่างเช่น คะแนนคุณลักษณะพื้นฐาน ตราบใดที่พวกเจ้าสามารถทำภารกิจทางการสำเร็จ รางวัลก็จะเป็นอย่างน้อยสามคะแนน หัวจานจีหันกลับมามองเพื่อนร่วมงานของเขาและพูดว่า พวกเจ้าคิดว่าเราควรเลือกอะไรดียวนเอินชิงเทียนกล่าวว่าตอนนี้เราเสียเวลาไปมากและตอนนี้เรามีโอกาสอีกครั้ง ข้าคิดว่าเราคงต้องเลือกโอกาสที่ยากกว่า คนอื่นๆพยักหน้าโดยไม่ลังเล พวกเขาไม่ได้เข้าสู่โลกโต้หลัวมาเป็นเวลาสี่หรือห้าเดือนแล้วและพวกเขารู้สึกถึงความเร่งด่วนจริงๆ หัวอาจารย์จีพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง ข้าเข้าใจความรู้สึกของทุกคน ข้ายังได้รับประโยชน์บางอย่างจากงานส่วนตัวก่อนหน้านี้ด้วย และข้ามั่นใจว่าข้าสามารถทำภารกิจที่ยากขึ้นได้ หลังจากทำภารกิจนี้เสร็จ แต้มโต้หลัวทั้งหมดที่ข้าได้รับจะถูกแจกจ่ายให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อชดเชยการรอคอยของทุกคน ไม่จำเป็นผู้นำทีมไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้น ครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของเจ้า หลี่เจียงจีกล่าวกับหัวจานจี หัวจานจียิ้มและส่ายหัว พร้อมกับพูดว่า แค่ทำตามที่ข้าบอก ข้าเคยได้รับค่าตอบแทนจากโรคโต้หลัวมาแล้ว แต่ค่าตอบแทนนี้ไม่สามารถแจกจ่ายได้ดังนั้น ข้าจะมอบค่าตอบแทนเป็นคะแนนให้กับทุกคน หลังจากนั้นเขาก็หันไปหาเจ้าหน้าที่และพูดว่า เราจะรับภารกิจตามระดับทีม พวกเจ้าแน่ใจใช่ไหม ข้าแน่ใจ เอาล่ะตกลง งั้นพวกเจ้าก็สามารถเข้าไปในห้องการเคลื่อนย้าย และเตรียมการเคลื่อนย้ายได้เลย ทุกคนมาถึงห้องการเคลื่อนย้ายที่คุ้นเคยพร้อมกัน หัวจานจีสบายดี แม้ว่าเขาจะเพิ่งออกไปจากที่นี่เมื่อไม่กี่วันก่อน แต่คนอื่นๆกลับรู้สึกตื่นเต้นโดยไม่รู้สึกตัว เนื่องจากพวกเขาเติบโตมาในโลกโต้หลัว พวกเขาจึงเข้าใจความแตกต่างระหว่างการพัฒนาตัวเองในโลกโต้หลัว กับการฝึกฝนปกติมากขึ้นเรื่อยๆ หัวจานจีรีบคลิกไปที่หน้าจอคุณลักษณะของทีม ชื่อทีม ทีมเงินคราม ระดับ ระดับสาม หัวหน้าทีม หัวจานจี สมาชิก หยวนเอินชิงเทียน หลี่เจียงฉี ชิวจือชวน ไฉเจียเจ๋อ รู่อี้ชิน ชิจือ จางเฮิงรุ่ย ทักษะของทีม การแบ่งปันความคิด การป้องกันการเสียชีวิต พื้นที่ทีม โล่ยักษ์สีเขียว เก้า ตารางเมตร ยินดีต้อนรับทีมเงินครามขณะนี้กำลังประเมินความแข็งแกร่งโดยรวมของทีม และกำลังจัดทำภารกิจของทีม เนื่องจากทีมของพวกเขาได้รับการยอมรับถึงความแข็งแกร่งโดยรวมแล้ว ครั้งนี้พวกเขาจะถูกส่งตัวไปยังโลกสายหลักสีทอง เพื่อทำภารกิจของทีม รางวัลสำหรับการทำภารกิจสำเร็จจะมากกว่าโลกปกติถึงสองเท่า และความยากยังจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอีกด้วย โลกสายหลักสีทองกำลังถูกที่จะสุ่มออกมา เนื่องจากพวกท่านเป็นทีมแรกที่ทำภารกิจหลักสีทองสำเร็จ พวกท่านจะได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มเติม หลังจากทำภารกิจสำเร็จ เมื่อได้ยินคำว่าโลกสายหลักสีทอง หัวจานจีก็ตกตะลึงขึ้นมาในทันใด โรคสำนักถังที่ไร้เทียมทานที่เขาเคยสัมผัสก่อนหน้านี้ ก็เป็นภารกิจโลกสายหลักสีทองใช่หรือไม่ หรือคราวนี้เขาจะต้องกลับไปสู่โลกของสำนักถังไร้เทียมทานอีกครั้ง คนอื่นๆไม่เข้าใจความสำคัญของโลกสายหลักสีทอง แต่เมื่อพวกเขาได้ยินว่ารางวัลเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าและมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติม พวกเขากลับรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นทันที การสุ่มสำเร็จกำลังจะส่งสัญญาณ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบือน และในช่วงเวลาต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนก็ว่างเปล่า หัวใจของหัวจานจีรู้สึกโล่งใจ เขาเป็นห่วงมากว่าความสับสนในการส่งสัญญาณเหมือนครั้งที่แล้วจะเกิดขึ้นอีก โชคดีที่คราวนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะทำงานได้ดี แสงกระพริบและทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าของสมาชิกเงินครามทั้งแปดก็ชัดเจนอีกครั้ง พวกเขาประหลาดใจเมื่อพบว่าคราวนี้ พวกเขาไม่ได้อยู่ในป่าอีกต่อไป แต่กลับอยู่บนถนนที่พลุกพล่าน ถนนเต็มไปด้วยผู้คน แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสังเกตเห็นการมาถึงของพวกเขา ยินดีต้อนรับสู่โลกสายหลักสีทองของทวีปโต้หลัวในโลกนี้ วิญญาจารย์คืออาชีพที่สูงส่งที่สุด วิญญาจารย์ที่มีพลังวิญญาณจะครอบงำทุกสิ่ง สำนักวิญญาณยุทธคือสำนักที่อยู่ระดับสูงสุดของวิญญาจารย์ เนื่องจากทีมเงินครามมาจากอนาคตของทวีปโต้หลัว จึงไม่มีการแนะนำเพิ่มเติมใดๆ ทวีปโต้หลัวงั้นเหรอ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ นี่คือการกลับไปสู่ทวีปโต้หลัวเก่าหรือไม่ เรื่องนี้ดูเหมือนจะได้รับการพิสูจน์จากเสื้อผ้าเรียบง่าย ที่ผู้คนสวมใส่กันบนท้องถนน ภารกิจหลักคือต้องคว้าแชมป์ให้ได้ ในฐานะสมาชิกของสำนักวิญญาณยุทธ เจ้าจะได้เป็นตัวแทนของสำนักวิญญาณยุทธในการเข้าร่วมการต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศที่จะถึงนี้ เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ข้อกำหนดภารกิจเอาชนะเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ แลกคว้าแชมป์ในรอบสุดท้ายให้ได้ รางวัลภารกิจ คะแนนคุณสมบัติพื้นฐาน ห้า คะแนน แต้มคะแนนโต้หลัว ห้าพัน คะแนน หากภารกิจล้มเหลว แต้มคุณลักษณะทั้งหมดจะติดลบสาม มีเสียงเตือนดังขึ้นปรากฏในใจของสมาชิกทุกคน หลังจากดูแล้วทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง ภารกิจนี้อาจกล่าวได้ว่าเรียบง่ายและตรงไปตรงมา และดูเหมือนจะไม่ใช้เวลานานเกินไปแต่ภารกิจนี้คืออะไรล่ะ แม้แต่หัวจานจีก็ยังมีแววตาที่หม่นหมองอยู่ในดวงตาของเขาในขณะนี้ เขาเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่รู้ว่าภารกิจหลักสีทองจะยากลำบาก แต่เขาไม่คาดคิดว่าภารกิจที่พวกเขาจะดำเนินการในครั้งนี้ จะยากลำบากขนาดนี้ เจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ ต้องต่อสู้กับเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ ช้าก่อนแต่พวกเขาเป็นตัวแทนของสำนักวิญญาณยุทธ มันคืออะไร สมองของหัวจานจีทำงานอย่างรวดเร็ว สิ่งแรกที่เขาได้รับการยืนยันคือ เขาไม่ได้อยู่ในยุคของสำนักถังไร้เทียมทานมิฉะนั้น เสียงอิเล็กทรอนิกส์คงจะไม่พูดว่า นี่คือโลกโต้หลัว แต่เป็นโลกของสำนักถังไร้เทียมทาน สำนักวิญญาณยุทธ สำนักวิญญาณยุทธ จู่ๆดวงตาของหัวจานจีก็หดตัวลง และเขารู้ว่าเขาอยู่ในยุคสมัยไหน นั่นเป็นช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่วิญญาจารย์ได้ผงาดบนทวีปนี้ เมื่อมีการก่อตั้งโรงเรียนซือไรเคอร์ และเมื่อมีการก่อตั้งสำนักถังขึ้นเป็นครั้งแรก จู่ๆหัวจานจีก็ตื่นขึ้น และกล่าวกับเพื่อนของเขาว่าข้ารู้แล้วคู่ต่อสู้ของเรา ในภารกิจนี้คือเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์รุ่นแรก ซึ่งเป็นรุ่นของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ ที่นำโดยถังซานผู้ก่อตั้งสำนักถัง รูปปั้นที่เขาเห็นในโลกของสำนักถังไร้เทียมทานปรากฏขึ้นในใจของเขาอย่างกระทันหัน ดังนั้น ผู้ต่อสู้ของพวกเขาน่าจะเป็นพยัคฆ์ขาวไต้มู่ไป ไส้กรอกใหญ่เอ้าซื้อขาพมยุทธพันกรถังซานปลาตายกระดูกนุ่มเซลโอวิลานโลกันจูจูซิงหอแก้วเจ็ดสมบัตินิ่งหลงหลงนกฟินิกไฟหมาหงจิ้นทุกคนในทีมเงินครามตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วสำนักวิญญาณยุทธใช่แล้วยุคสมัยที่มีสำนักวิญญาณยุทธไม่ใช่ยุคแห่งความรุ่งโรจน์ และมันเป็นความรุ่งโรจน์ของถังซานและเพื่อนๆของเขา ในช่วงเวลาดังกล่าวในประวัติศาสตร์ถังซานเป็นผู้นำเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์และในที่สุดก็เอาชนะสำนักวิญญาณยุทธได้ทำลายแผนการสมคบคิดของสำนักวิญญาณยุทธที่จะรวมทวีปเป็นหนึ่งในที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นเทพสมุทรและสำนักวิญญาณยุทธก็ถูกทำลายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่พวกเจ้ายังจะมาทำอะไรอีกที่นี่รอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มแล้วรีบมาเร็ว จู่ๆเสียงที่เย็นชาก็ดังขึ้นในหูของทุกคนมีร่างปีศาจปรากฏอยู่ข้างๆพวกเขาร่างของชายคนนี้ถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์ภายใต้เสื้อคลุมขนาดใหญ่เขาดูเศร้าหมองมากจนไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ของเขาได้เลยหัวจานจีรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลจากชายผู้นี้และเขาก็ส่งการประเมินทางจิตไปโดยไม่รู้ตัว อะไรอีกฝ่ายมองเขาด้วยความงุนงง ข้อมูลที่หัวจานจีได้รับทำให้ลูกตาของเขาหดเล็กลงชื่อกุยเมยฉายาปีศาจสังกัดสำนักวิญญาณยุทธนอกเหนือจากนั้นทุกอย่างยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม ด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของหัวจานจีเขาไม่สามารถหาข้อมูลรายละเอียดของอีกฝ่ายได้แต่ทว่าแค่การถูกปิดกั้นก็ถือเป็นเรื่องน่าตกใจมากพอแล้ว ฉายาปีศาจงั้นเหรอเขาน่าจะเป็นราชชินนามพรหมยุทธ์เก้าวงแหวนเขาคือบุคคลที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกวิญญาจารย์เขาไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาขนาดไหนนี่คือพรหมยุทธ์มารปีศาจไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุคคลนี้เป็นคนที่พวกเขาไม่สามารถต่อสู้ด้วยได้แต่ตอนนี้บุคคลนี้น่าจะอยู่ในทีมเดียวกับพวกเขาแล้วเอาละไปกันเถอะพรหมยุทธ์มารปีศาจไม่รอให้พวกเขาพูดก่อนเขาโบกมือและทุกคนก็รู้สึกถึงหมอกดำปกคลุมบริเวณโดยรอบและพวกเขาก็ถูกพัดหายไป เมื่อพวกเขามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ตรงหน้าอาคารขนาดใหญ่แห่งหนึ่งบันไดสูงนำขึ้นไปสู่ประตูที่อยู่ตรงข้ามกันสองบาน ด้านหน้าประตูมีที่นั่งเรียงกันเป็นแถวโดยที่สะดุดตาที่สุดก็คือบัลลังก์ตรงกลางมีผู้นั่งบนบัลลังก์ที่มีความงามโดดเด่นอย่างยิ่งสวมเสื้อคลุมหรูหราและมีมงกุฎบนศีรษะที่นี่คือพระราชวังของสังฆราชมีเสียงดังขึ้นในความคิดของทีมเงินคราม ทำไมพวกเจ้าไม่มาแสดงความเคารพต่อสังฆราชล่ะและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันเสียงที่เย็นชาของพรหมยุทธ์มารปีศาจได้ดังขึ้นอีกครั้งหัวจานจีก้มหัวลงและมองดูตัวเองเขาสังเกตเห็นว่าเขาและเพื่อนๆของเขาต่างก็สวมเสื้อผ้าแบบเดียวกันสำหรับภารกิจนี้พวกเขาไม่มีโอกาสเลือกเลยเพราะพวกเขาถูกนำตัวไปที่เกิดเหตุโดยตรง กล่าวอีกนัยหนึ่ง การแข่งขันของพวกเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ